อันนี้จะหอมมากเลย หอมมากๆจริงๆนะคะ อันนี้คือจะเป็นวุ้นน้ำส้มสดในลูกส้มนะ คือกบจะมีส้มที่เหลือจากการไหว้เนี่ยเยอะมากๆนะคะ สิ่งที่กบทำก็คือเอามาดัดแปลงนะคะ ให้อยู่ในรูปลักษณ์ที่แปลกใหม่นิดนึงนะ ขั้นตอนเราก็จะเปิดฝาเจ้าส้มเนี่ยนะคะ อย่างนี้ แล้วก็เอาส้อมเนี่ยด้ามนะ ขูดขูดขูดเอาเนื้อและน้ำออกมานะคะ ในส่วนนี้เนี่ยกบใช้ส้มสิบห้าลูกนะ คั้นน้ำ แต่กบใช้พิมพ์แค่เจ็ดตัวนะคะ อย่าลืมว่าเราเราดึงกากกับเม็ดออกแล้วนะ พื้นที่มันจะพอสำหรับน้ำขนาดนั้นนะคะ เสร็จแล้วกบก็เอาน้ำที่ได้น้ำส้มที่ได้ไปกรองหนึ่งครั้ง ใส่เกลือไปช้อนนะคะ น้ำส้มเข้มข้นเนี่ยสองช้อนโต๊ะนะ ใส่ผงวุ้นสองช้อนชานะ น้ำตาลไม่ได้ใช้เลยนะคะ คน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 นะคะ แล้วก็พักไว้สักประมาณสิบห้านาที แต่เออลืมเป็นครึ่งชั่วโมงเลยแหละ แต่ไม่เป็นไร เสร็จแล้วเราก็ตั้งไฟนะคะ คนจนผลวุ้นละลาย ถือว่าใช้ได้แล้ว แล้วเราก็จับกรองใส่เจ้าลูกส้มเนี่ยนะคะ แช่เย็นนะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ใช้ได้แล้ว ง่ายมากๆ แล้วก็จะหอมมากๆ เพราะน้ำส้มที่เราใช้อะเป็นน้ำส้มสดเนาะ หอมมากๆเลย นี่ไง เดี๋ยวให้ดูเนื้อน่ารักไหม เหมือนเราทานส้มจริงๆเลยนะ มีเปลือกด้วย ชิมนะ เนี่ย เหมือนทานน้ำส้มจริงๆในลักษณะวุ้นเลย อร่อย อ้า กบลืมบอกไป ในการ ในการทำวุ้นส้มเนี่ย กบบีบมะนาวใส่ไปเสี้ยวหนึ่งด้วยนะคะ ตอนผสมอ่ะ คือส้มเฉยๆเนี่ย มันจะออกรสหวาน ถ้าเราบีบมะนาวใส่ไปชิ้นหนึ่งเนี่ย จะทำให้รสชาติมันดีขึ้น เปรี้ยวนิดๆ อร่อยกว่านะ อร่อยกว่าส้มหวานๆอย่างเดียว